สวัสดีครับวงนกเขาใหญ่ลพบุรีครับวันนี้มา test ครับ มาเช็คนกให้ FC ได้ดูได้ชมครับเอาไว้เล่นตอนปีใหม่ครับนี่ ตอนรับปีใหม่ครับตัวนี้เจ้า ปีใหม่ครับนี่ครับนี่ นี่ครับตัวที่คลุมผ้าอยู่ครับนี่ ครับนี่ลอง test ครับ test ก่อนครับนี่ครับนี่ นี่ นี่ นี่ลูก50ครับไม่ทีไม่อ่างครับนี่ ดูครับนี่ ตัวนี้กุกเดียวครับเจ้าปีใหม่ครับนี่ครับ test ก่อนครับ สนใจก็โทรหาองค์นกเขาใหญ่ลพบุรีครับไม่ต้องกลัวครับ สายพเนียดต้องร้องนี่ครับนี่นี่ นี่ครับนี่ นี่ นี่ไม่ต้องกลัวครับนกต่อว่านกต่อนกกลุ่มว่านกกลุ่มนกหัดว่านกหัดครับนี่ครับ เสียงนุ่มๆครับนี่เสียง ไม่โตมากครับนี่ นี่ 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 นี่ครับนี่เอาแล้วครับเจ้าปีใหม่ครับนี่ครับนี่ นี่ดูครับก้มหน้าคูอย่างเดียวครับนี่จวดอย่างเดียวครับนี่ครับดูครับดูครับนี่นี่ นี่ มาดูไอ้ริ้วเฟืองครับนี่นี่ นี่ นี่ดูเจ้าปีใหม่ครับ test ก่อนครับ test ก่อนครับนี่ ให้ต้องกลัวครับ นี่ครับทุ่งนาครับนี่ทุ่งนาถนนครับนี่ครับนี่ ทุ่งนาครับป่าใหญ่ครับนี่ครับนี่ครับ ดูครับ test ก่อนครับ test ก่อนครับดูครับนี่ครับของแท้แน่นอนเก่าๆครับไม่ต้องกลัวครับนี่ครับ เก๋าว่าเก๋าครับไม่ต้องกลัวครับ